สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอร์นะคะ กับช่อง Home Sukkapan Channel ในช่วง Home Idea ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แอร์ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่แผนก DIY ค่ะ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับประตูนะคะ แล้วก็ลูกบิดด้วยค่ะว่า เอ๊ะประตูมีกี่ประเภทกัน แล้วก็ลูกบิดที่ใช้เนี่ยจะมีลูกบิดแบบไหนที่เหมาะกับประตูแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแอร์ก็อยู่กับพี่แยมแล้วนะคะ วันนี้พี่แยมจะเป็นคนที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องประตูและก็ลูกบิดกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่แยม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่แยมคะแอร์อยากทราบว่าประตูอะค่ะ มีทั้งหมดกี่ประเภทกันคะ
อ๋อค่ะ โดยหลักๆนะคะ Home Sukkapan จะนำเข้ามามีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 PVC 2 UPVC นะคะ ซึ่งแต่ละประเภทลักษณะการใช้งานก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ค่ะ เรามาดู PVC กันเลยไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ ค่ะ PVC ค่ะจะเป็นประตูที่นำมาทดแทนกึ่งไม้นะคะ คุณแอ้ผลิตจากพลาสติก PVC ชนิดสูตรพิเศษนะคะ
อืม
ผิวเนื้อเนียนเรียบนะคะ ซึ่งจะทำให้ประตูมีความทนทานนะคะ คุณแอ้แล้วก็กันความชื้นได้ดีนะคะไม่ผุไม่กร่อน
อืม
ไม่บิดงอนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 สีด้วยกันนะคะ มีสีขาว สีครีม สีงา แล้วก็มีรูปแบบดีไซน์ตามนี้เลย
อืม แล้วแต่แบบเนาะว่า
จะมีแบบเรียบแบบกริดนะคะ แล้วก็มีกริดแบบครึ่งบานนะคะ
อืม
แล้วแต่ความประสงค์ของลูกค้าที่จะใช้งานนะคะ
ค่ะ อืมพี่แยมคะแล้วประเภทของประตู PVC เนี่ยค่ะเหมาะกับใช้ในห้องอะไรบ้างคะ
อ๋อแนะนำเป็นห้องน้ำอะค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยสามารถกันน้ำได้ดีอะค่ะ จะไม่หดตัวเวลาโดนน้ำอะค่ะ
ค่ะ
หรือจะเป็นห้องเก็บของที่แสงแดดส่องไม่ถึงอะค่ะคุณแอ้เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าโดนแสงแดดมากๆเนี่ยจะทำให้ประตูกรอบและเสียหายได้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดู UPVC ประเภทที่ 2 กันนะคะ
ได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับประตู UPVC กันนะคะ เดี๋ยวแอร์ให้พี่แยมอธิบายนิดนึงดีกว่าว่าประตูอ่ะมีกี่ขนาดบ้างคะ
ค่ะสำหรับขนาดประตูทั่วไปนะคะ ขนาดมาตรฐานก็จะมีอยู่ 3 ขนาดนะคะ
ค่ะ
มีขนาด 70 เมตร 80 70 คูณ 2 เมตร แล้วก็ 80 คูณ 2 เมตรนะคะค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นไซส์พิเศษอย่างนี้ล่ะคะ
อ๋อ ถ้าไซส์พิเศษเนี่ยลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ สนใจก็สอบถามขอใบเสนอราคาได้ค่ะ ทางร้านยินดีที่จะสั่งให้ค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูประตู UPVC กันดีกว่าค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ตรงนี้ก็คือประตู UPVC นะคะ คุณเจ้าหน้าที่ทางร้านเราได้นำเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวที่ลูกค้านิยมมาก ก็ผลิตจากโพลิเมอร์อัดด้วยความร้อนสูงนะคะ
ค่ะ ตัวนี้รูปร่างจะเหมือนเป็นลักษณะเหมือนประตูไม้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แต่ว่าดู สวยกว่าเนาะ
สวยกว่าค่ะ
แล้วก็ทน อันนี้คือจะทนน้ำได้ดีได้ด้วยไหมคะ
ใช่ ป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกคือข้อดีของเขานะคะ ไม่บวมแล้วก็ไม่หดตัวค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับใครนะคะที่ชอบเป็นอารมณ์ไม้นะคะไอ้ก็แนะนำประตูนี้เลยค่ะ ประตู UPVC นะคะ งั้นเดี๋ยวให้พี่แยมพาไปดูลูกบิดกันดีกว่าว่าลูกบิดมีกี่ประเภท
ค่ะ
แล้วก็เหมาะกับใช้ประตูแบบไหนกันบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ลูกบิดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่อยากจะทราบว่าลูกบิดค่ะ มีทั้งหมดกี่ประเภทค่ะพี่แยม แล้วแต่ละประเภทเนี่ยเหมาะกับการใช้งานอย่างไรบ้างคะ
ค่ะลูกบิดทั้งหมดก็จะมีอยู่ 2 ประเภทนะคะ มีแบบมีล็อกกับไม่มีล็อกนะคะ ซึ่งแต่ละประเภทจะใช้กับประตูที่แตกต่างกันไปนะคะค่ะลูกบิดแบบล็อกนะคะ ก็ใช้กับประตูห้องทั่วๆไปห้องนอนนะคะ และห้องเก็บของนะคะ ส่วนลูกบิดไม่มีล็อกเราก็จะใช้กับประตูห้องน้ำนะคะค่ะสำหรับลูกบิดที่ไม่มีล็อกนะคะ ซึ่งจะเหมาะกับห้องน้ำนะคะ กรณีที่เด็กล็อกจากข้างในเนี่ยเราสามารถใช้อุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ หรืออาจจะเป็นเหรียญก็ได้ค่ะ สามารถเปิดเข้าไปได้เลยอะค่ะ
คือสามารถปลดล็อกเขาได้เลยอย่างนี้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้พี่แยมพาไปดูลูกบิดแต่ละประเภทกันดีกว่าค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะนี่คือลูกบิดประตูห้องน้ำนะคะคุณเอสังเกตง่ายๆก็คือจะไม่มีกุญแจมาด้วย
อืม
แล้วก็สังเกตตรงนี้จะไม่มีร่องเสียบกุญแจนะคะกรณีที่เราล็อกประตูเราสามารถใช้เหรียญหมุนตรงนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ จากข้างในเนาะ ค่ะ
ส่วนรูปแบบดีไซน์ก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบดีไซน์นะคะมีหลายสีนะคะส่วนหลักๆที่เราใช้กันอยู่ก็จะมีสีตัวนี้สีโครเมียมนะคะแล้วก็จะมีสีรมดำสีทองเหลืองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมี สีขาวซึ่งจะเป็นหินอ่อนด้วยนะคะค่ะส่วนยี่ห้อของเราก็จะมีหลากหลายเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะแต่ว่าประตูอันนี้จะเป็นประตูที่มีกุญแจใช่ไหมคะเหมาะสำหรับกับน่าจะใช้กับ
อ๋อใช่ค่ะ กับ
ห้องทั่วๆไปใช่ไหมคะพี่แยม
ใช่ค่ะประตูห้องนอนห้องทั่วๆไปห้องเก็บของใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ
อืม
เพราะเราประตูพวกนี้เราเน้นถึงความปลอดภัยอะค่ะ
ค่ะ ก็มีหลายสีให้เลือกเหมือนกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกบิดแต่ละรุ่นก็มีความแข็งแรงทนทานอยู่แล้วนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่กับการติดตั้งด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะได้ฟังแบบนี้แล้วเราก็จะรู้แล้วค่ะว่าการที่เราจะเก็บรักษาลูกบิดให้มีคุณภาพอยู่ได้นานขนาดไหนก็คืออยู่ที่วิธีการติดตั้งนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่แยมมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องประตูแล้วก็เรื่องลูกบิดกันค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถเข้ามาได้ที่แผนก
ค่ะ
DIY นะคะแล้วก็ติดต่อที่พี่แยมของเราค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมที่วันนี้แอร์พามารู้จักกับประตูแล้วก็ลูกบิด ซึ่งลูกบิดก็มีหลายชนิดมาก แต่ละชนิดก็มีความสำคัญว่าเอ๊ะจะใช้ยังไงที่เหมาะกับประตู วันนี้ทุกคนคงจะได้รับความรู้กันมากมายนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกับแอร์ใหม่นะคะ ในช่วง Home Idea กับช่อง Home Sukkapan Channel นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Home Sukkapan ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ